สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง TSSC หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ วันนี้ผมจะมาทำการ Unbox และก็รีวิวอุปกรณ์ที่ผมได้ทำการสั่งมานะครับ นั่นก็คือเครื่องปรินเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EcoTank L สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับผม ที่ผมได้ทำการสั่งมา ซึ่งเครื่องปรินเตอร์รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นที่เหมาะสำหรับงานธุรกิจขนาดเล็ก และก็งานเอกสารออฟฟิศต่างๆนะครับ เหมาะสมสำหรับรุ่นเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ครอบคลุมทั้งหมด โดยที่ก่อนที่จะมาทำการแกะกล่องนั้นก็คือ มาดูรอบๆกล่องก่อนนะครับว่า มันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับผม นี่ครับตรงกล่องก็คือระบุชัดเจนว่าเป็นยี่ห้อ Epson EcoTank รุ่น L สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ สามารถเป็นทั้ง printer Copy แล้วก็สแกนในตัวนะครับ เป็น Printer แบบ All-in-one ซึ่ง Epson EcoTank L สามสองหนึ่งศูนย์ เป็นแบบ All-in-one Ink Tank Printer นะครับ ก็คือมีแท้งมาในตัวด้วย เป็น Printer แบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ตอบโจทย์การพิมพ์ทางธุรกิจหรืองานเอกสารออฟฟิศต่างๆ ได้อย่างลงตัว ให้งานพิมพ์ประสิทธิภาพสูงคุ้มค่า และประหยัดค่าใช้จ่าย ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องปรินเตอร์ที่เป็นแบบ printer tank แท้ๆ ที่มาจากโรงงาน รุ่นเริ่มต้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวแกะตัวพลาสติกออกก่อนนะครับ ก็จะมาดูว่าข้างในที่ได้มานั้นในตัวอุปกรณ์ต่างๆที่มาพร้อมกันกับ ในกล่องนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ห่อมาอย่างดีกันน้ำด้วยนะครับ รูปร่างหน้าตาเบื้องต้น มีแท้งในตัว ink tank ในตัวมาจากโรงงาน มี Eco Tank หมึกสีรอบนอก ข้อมูลเบื้องต้นอยู่ด้านนี้ Print Speed up to Black หรือ Color ก็คือถ้า Print ทั่วไป สามสิบสาม แผ่นครับ แบบขาวดำ ส่วนสี สิบห้า แผ่น ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูภายในตัวกล่องว่าภายในนี้เขาจะมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ เปิดออกมา เปิดออกมาท่านก็จะพบกับสิ่งแรกนะครับ นี่คือแผ่น driver แผ่น driver แล้วก็มีคู่มือในการติดตั้งนะครับ แผ่น driver ซี ดี ซึ่งจริงๆแล้วบางทีก็ส่วนมากบ้านแต่ละท่านหรือว่าในยุคปัจจุบันนี้อินเทอร์เน็ตน่าจะทั่วถึงก็อาจจะไม่ต้องใช้แผ่น ซี ดี ก็ได้นะครับ ไปโหลดเอาในเว็บไซต์โดยตรงนะครับ จะได้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยโดยตรงนะครับ ในส่วนต่อมานี่ก็คือสี สีที่เขาให้มา สี่สีนะครับ มีสี่สีก็คือดำ ดำน้ำเงิน แดงเหลืองครับ สีนี่คือ เดี๋ยวก็ผมจะทำการเติมให้ดูนะครับ ตอนนี้มาดูสเปคแล้วก็อุปกรณ์ที่ได้มาในกล่องนะครับ เดี๋ยวจะพาทั้งเติมหมึกแล้วก็ติดตั้งซอฟต์แวร์ในการใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ มีกล่องที่เหลือ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่ได้มาคือสาย ยู เอส บี สาย ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเป็นสาย High Speed หัวเป็นแบบ ยู เอส บี เอ นะครับ ไปเป็น ยู เอส บี บี นะครับ แถมมาให้ในกล่อง ถ้าสายไม่พอความยาวไม่พอก็ไปซื้อเพิ่มมาได้นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวสายครับ สายไฟที่ก็แถมมาด้วย นี่ครับ สาย เอ ซี แถมมาในกล่องด้วย สรุปนะครับ สรุปแล้วก็คือที่แถมมาในกล่องชุด Printer Epson EcoTank รุ่น แอล สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะมีหมึกสีสีสาย ยู เอส บี Type A สู่ Type B นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็สาย เอ ซี Power นะครับ แล้วก็แผ่น driver Printer พร้อมคู่มือในการติดตั้งและประกอบนะครับ เบื้องต้น นี่ครับ ก็แถมมาให้นะ ที่เหลือก็เป็นตัวเครื่อง Printer นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตัวเครื่อง Printer เต็มๆนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาแบบเต็มๆของเครื่อง Printer รุ่นนี้นะครับ Epson EcoTank นะครับ แอล สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ โดยที่นี่เขาจะมีสัญลักษณ์ EcoTank ขึ้นมาที่ตัว body เครื่องนะครับ เป็นซึ่ง body เครื่องนี่คือเป็นพลาสติก นี่ครับ EcoTank ชัดเจน มีบอกรุ่น แอล สามสองหนึ่งศูนย์ สีที่เป็นแท้งนะครับ แท้งสีมาจากโรงงาน บอกตัวหนังสือชัดเจนนะครับว่า ตัวนี้คือสีดำ ตัวนี้คือสีเหลือง ตัวนี้ก็คือสีแดง ตรงนี้ก็คือสีน้ำเงินนะครับ ช่องใส่สีบอกไว้อย่างชัดเจน เป็นแท้ง built-in มาจากโรงงาน หายห่วงได้เลยว่าต้องทนทานและก็ดีนะครับผม นี่จะเป็นส่วนด้านข้าง ตรงนี้ก็สามารถที่ส่องดูหมึกได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังนะครับ ในด้านหลังนี่ก็คือตรงเป็นถาดใส่กระดาษนะครับ ถาดใส่กระดาษ ตรงนี้จะเป็นที่เสียบสาย เอ ซี Power นะครับ สายไฟที่เขาแถมมาให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเสียบสาย เอ ซี Power ในส่วนถัดมาตรงนี้ก็คือช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ที่ไว้เชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ที่ช่องนี้ นี่ก็เป็นส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดปิดนะครับ เปิดปิด power ให้เครื่องทำงาน ส่วนนี้ก็จะเป็นการถ่ายเอกสารแบบขาวดำ ส่วนนี้เป็นการถ่ายเอกสารแบบสีนะครับ ตรงนี้ก็จะแจ้งสถานะต่างๆ เกี่ยวกับหมึกและก็กระดาษ ตรงนี้ก็จะเป็นถาดที่สำหรับกระดาษออกมานะครับ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกเบื้องต้นนะครับสำหรับเครื่อง Printer รุ่นนี้
My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This
ก็มาดูรายละเอียดก่อนที่จะไปแกะเติมหมึกใช้งานนะครับ ซึ่งเรามาดูรายละเอียดคุณสมบัติเบื้องต้นหลักๆนะครับผมสำหรับเครื่อง Printer รุ่นนี้ก็คือ การเติมหมึกง่ายไม่หกเลอะเทอะนะครับ เครื่องพิมพ์แท้งขนาดกระทัดรัด ขวดหมึกดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ ช่วยในการเติมหมึกเป็นเรื่องง่าย ไม่หกเลอะเทอะ ไม่เติมหมึกผิดสี ตัวระบบช่องเติมหมึกของรุ่นนี้ จะเป็นระบบเกลียวเฉพาะสีทำให้ใส่หมึกได้เฉพาะรุ่นที่รองรับเท่านั้น เพื่อป้องกันการเติมหมึกผิดสี คุณสมบัติต่อมานะคือ พิมพ์เร็วคุณภาพประทับใจสำหรับรูปภาพนะครับ เครื่อง Epson รุ่นนี้นะครับให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีด้วยความเร็วในการพิมพ์สูงสุดสำหรับรูปภาพคือ สิบ รูปภาพต่อนาที ในสำหรับการพิมพ์แบบขาวดำนะครับ และก็ ห้า รูปภาพต่อนาทีสำหรับการพิมพ์สี นอกจากนี้ยังสามารถพิมพ์แบบไร้ขอบได้สูงสุดถึง สี่ อาร์ ประหยัดให้ปริมาณงานพิมพ์สูง เครื่องรุ่นนี้นะครับ ความคุ้มค่าก็คือด้วยหมึกหนึ่งชุด ใช้งานพิมพ์สูงสุดถึง สี่พันห้าร้อย หน้าสำหรับพิมพ์สีดำ และส่วนต่อมาก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย หน้าสำหรับพิมพ์สี อุ่นใจในการใช้งานกับการรับประกันของ Epson ครอบคลุมถึง สอง ปี หรือ สามหมื่น แผ่น แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน ครอบคลุมถึงหัวพิมพ์ ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน รองรับการพิมพ์ปริมาณสูง ทั้งนี้ต้องเติมหมึกแท้จาก Epson เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับการรับประกันจาก Epson โดยตรง สามารถลงทะเบียนรับประกันทางออนไลน์ได้เลยนะครับผม ในส่วนต่อมาก็คือคุณสมบัติรายละเอียดของเรื่องรุ่นนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้สามารถทำงานได้แบบ สาม แบบด้วยกันนะครับ ทั้งเป็น printer เป็น Scanner Copy ครับ หรือการถ่ายเอกสารสามารถทำได้เลย ความละเอียดสูงสุดที่รองรับขนาด ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ dpi น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สามจุดเก้า กิโลกรัม ส่วนความเร็วในการพิมพ์ครับ เอกสารแบบร่างขนาด A สี่ อันนี้คือเอกสารแบบร่างขนาด A สี่ ครับ ขาวดำ สูงถึง สามสิบสาม นาทีต่อหน้า ส่วนสีอยู่ที่ สิบห้า นาทีต่อหน้านะครับ การจัดการกระดาษนะครับผม ความจุกระดาษที่ใส่ในถาดได้นะครับ กระดาษธรรมดาขนาด แปดสิบ แกรม ตรงถาดนี้สามารถใส่ได้สูงสุดถึง ร้อย แผ่น ส่วนเป็นกระดาษ photo premium glossy นะครับ ใส่ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ แผ่นนะครับ ซึ่งขนาดกระดาษ photo ที่ผมแนะนำก็คือ เลือกขนาดประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ แกรมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แกรมนะครับ ถ้าเลือกอ่าเกินไปกว่านี้ก็มันจะหนาขึ้นมา แต่ว่าเวลาการดูดกระดาษเข้ามา Print เนี่ยจะอาจจะลำบากเสียนิดนึงนะครับผม ในส่วนของการ Copy หรือที่เรียกว่าการถ่ายเอกสารนะครับ ให้ความละเอียดสูงสุดที่ หกร้อย คูณ หกร้อย dpi ถ่ายสำเนาสูงสุดจากโหมด Standalone อยู่ที่ ยี่สิบ แผ่นต่อการสั่งงานนะครับผม ในส่วนของการสแกนไม่ว่าจะเป็นสแกนสีหรือว่าขาวดำ ความละเอียดการสแกนรองรับสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย dpi การเชื่อมต่อเป็นแบบ ยู เอส บี รองรับระบบปฏิบัติการ Windows เอ็กซ์ พี ขึ้นไป หรือว่าถ้าเป็น Windows Server ก็ตั้งแต่ Windows Server เวอร์ชัน สองพันสาม ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Mac โอ เอส X สิบจุดหกจุดแปด หรือว่าสูงกว่านั้นนะครับ ในส่วนตลับหมึกก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ของทาง Epson เอาละครับ ไปดูขั้นตอนในการติดตั้งเริ่มต้นการใช้งาน ตั้งแต่การเติมหมึกจนไปถึงการเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานนะครับผมเอาละครับ หลังจากที่ดูรีวิวการแกะกล่องอุปกรณ์ไปเบื้องต้นแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำหรับการที่จะเติมหมึกใช้งานนะครับ โดยที่ในขั้นตอนการเติมหมึกนั้นเรายังไม่ต้องไปเสียบปลั๊กต่อสายอะไรนะครับ ก็คือเติมหมึกก่อนการใช้งานนะครับ ก็มาดูไปพร้อมกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ไอ้เทปตัวสีฟ้าๆนี่แกะออกได้นะครับ ก่อนใช้งานให้แกะออก นี่ครับ จะเห็นได้ว่านี่คือในส่วนของการเติมหมึกนะครับ นี่ครับ เปิดในส่วนตลับหมึกตรงนี้คือเปิดออกมานะครับ เปิดตรงนี้ เป็นฝาปิด จะเจอตลับหมึก ที่จะทำการเติมนะครับโดยที่ก็จะบอก สัญลักษณ์ไว้อย่างชัดเจน หรือท่านใดไม่มั่นใจก็ดูตามคู่มือที่เขาแถมมาให้ได้เลยนะครับผม โดยที่เขาจะบอกสีไว้แต่ละจุดอยู่แล้ว ว่าตัวนี้เป็นดำตัวนี้เป็นเหลืองเป็นแดงเป็นน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีรูป แสดงสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ ในการเติมหมึก ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมขวดหมึกในการมาเติมนะครับ นี่คือ รูปร่างหน้าตาของหมึกที่แกะออกมาจากกล่องนะครับ โดยที่ตัวหมึกก็คือซีลมาอย่างเรียบร้อยเลย ต้องใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์กรีด ก่อนเปิดการใช้งานนะครับ นี่คือซีล มาอย่างดีนะครับ ทุกสี การซีลมาอย่างดี เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการเติมหมึกนะครับ นี่มาดูในส่วนของ ตัวหมึกที่จะเติมนะครับ เติมลงไปแล้ว ไม่ต้องไปบีบขวดนะครับ เติมลงไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะได้ระดับเอง ก็บางทีก็ต้องเตรียมกระดาษชำระ ไว้เช็ด แถวๆตรง ขวดนิดนึงนะครับ ตรงปากขวด อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ ไปสีต่อไปได้เลยครับ นี่คือสีดำเสร็จไปแล้ว นี่ในส่วนด้านล่างนะครับเห็นไหม ปริมาณสีก็จะค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยที่ขีดเขาจะอยู่สุดตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเพิ่มมายังอยู่สุดตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะหยุดเองนะครับ นี่คือเต็มแล้วครับ หมึกเขาก็จะหยุดเองเลยนะครับ แล้วก็เติม สีที่เหลือต่อไปให้ครบนะครับเอาละครับหลังจากที่เราทำการเติมหมึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตามคู่มือเขาก็จะบอกว่าให้เราทำการเสียบปลั๊ก Printer นะครับแต่ยังไม่ต้องเสียบที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับเสียบเฉพาะปลั๊กไฟที่ตัว Printer นะครับ ทีนี้ก็ให้ทำการเปิดไฟนะครับ เปิดตัวเครื่อง Printer ทีนี้ในส่วนตัวนี้ก็คือ มันจะเป็นการ ทำให้ตัว Printer นั้นดูดหมึกเข้าในตลับหมึกด้านในนะครับผม ซึ่งจะเป็นขั้นตอนที่ ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไฟ power ของเครื่อง Printer เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ไฟติดแล้วนะครับ สีแดงตรงนี้ก็จะขึ้นมา ให้เราทำการปกกดปุ่มตรงนี้นะครับ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที เพื่อเป็นการเริ่มชาร์จหมึก เข้าที่ตลับนะครับ อืม ตัว ไฟสัญญาณก็จะกระพริบกระพริบ ตรงนี้แหละครับจะเป็นขั้นตอนการเริ่มชาร์จหมึกเข้าที่ตลับหมึกนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ คือทิ้งไว้จนกว่าเขาจะเสร็จนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนในการชาร์จหมึกเข้า ตลับหมึกนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะครับ ห้ามถอดปลั๊กห้ามปิดสวิตช์นะครับ และก็ห้ามเปิดฝาหน้าตรงนี้ด้วย ก็คือทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ หลังจากที่เราได้ทำการ ชาร์จ หมึกเข้าตลับนะครับ ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟสถานะก็นิ่งหมดทุกอย่าง ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนในการทดสอบในการ Print นะครับ ดูซิว่าหัว หัวหมึกจะเป็นยังไง หลังจากที่เราทำการเติม หมึก printer ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่กระดาษ A4 ข้างหลังได้เลยเตรียม Print นะครับทำการกดปิดเครื่อง ทีนี้ ในคู่มือเขาก็บอกให้กด คู่มือให้กดปุ่มนี้พร้อมกับปุ่ม power นะครับ ค้างไว้ ทีนี้ก็จะเครื่องก็จะทำงานนะครับ มันจะเป็นการ Print test นะครับ มา นี่คือ การ Print test ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าใช้ได้ครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ จะไปดูการเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ลง driver printer นะครับ